สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องไอ้นี่ค่ะ กระชอนที่บ้านนะคะ เป็นกระชอนอลูมิเนียม อันนี้เราได้รับของขวัญมานะคะ ชอบมากเลยค่ะ แต่ทำไมรู้คะปัญหาของมันคือ มันเป็นไอ้นี่ค่ะ กระชอนที่เคลือบสีมา เนี่ยสีมันเป็นสีขาวนะ ตอนแรกเลยนะ สวยดีเหมือนกันนะคะ แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งเราเอาไปล้างกับไอ้ ไอ้เครื่องล้างจานใช่ไหมคะ สีมันร่อน พอร่อนเสร็จแล้วสีพวกนี้บางทีมันตกมารวมกับอาหารที่เราล้างอะไรพวกนี้ คือเนี่ยค่ะมันมันก็ไม่ดีนะคะ คือเดี๋ยวอาหารมันไป สีมันไปปนเปื้อนกับอาหารที่เราจะกินนะคะ ก็เลยต้องนี่เลยค่ะ จะเอาไอ้นี่ค่ะ คล้ายๆฝอยขัดหม้อนะคะ เอามาขัดออกให้หมดเลยเนี่ย เนี่ย จริงๆแล้วเราคิดว่ามันต้องล้างด้วยมือนะคะ ไม่ควรจะเข้าไปล้างในเครื่องล้างจาน เพราะเครื่องล้างจานมันมีความร้อนใช่ไหมคะ มันทำลายเนี่ยทำให้สีร่อน แต่นี่ว่าเวลาเรารีบๆใครจะมานั่งล้างไอ้นี่ใช่ไหมคะ บางทีแฟนก็เอาเข้าไปล้างในเครื่องล้างจานมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขัดออกให้หมดเลย ไอ้สีที่มันร่อนๆเนี่ยที่มันติดไปแบบเนี้ย พอขัดเสร็จแล้วมันก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมันเป็นอลูมิเนียมเราก็ล้างในเครื่องล้างจานได้ตามปกติ ก็จะมาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆทราบนะคะ ว่าถ้าเวลาซื้อกระชอนอลูมิเนียมที่เคลือบสีก็ ควรจะล้างด้วยล้างด้วยมือนะคะ ล้างด้วยแบบว่าไอ้ไอ้ฟองน้ำนุ่มๆอะไรก็ว่าไป อย่าไปล้างในเครื่องล้างจาน แต่ถ้าล้างเครื่องล้างจานชอบรวดเร็วก็อย่าไปซื้อไอ้ไอ้กระชอนที่เป็นมีเคลือบสี เพราะมันจะเป็นแบบเนี้ย สีมันจะร่อน พอร่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวสีมันจะไปลงไปปนเปื้อนกับอาหารที่เราใส่ในกระชอน หรือว่าเรากำลังทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะมาแบ่งปันกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ